อยู่กับเกม Backroom เนอะฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวก่อน ตอนนี้อึบ อึบ อึบ พอปะเออพอพอ จึ๊บ อึบ อืมอืม Backroom เฮ้ยเฮ้ย เมาส์เป็นอย่างนี้เลยเหรอ เมาส์ใหญ่เท เมาส์โคตรใหญ่ จึ๊บ ขอโทษที่ไม่หายไปนานนะทุกคนเพราะว่า ตอนนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันลงคลิปไม่ได้อะ มันลงคลิปใน YouTube ไม่ได้ต้องลงคลิปใน TikTok แทน หรือ ตรงนี้ปะเออตรงนี้แหละไปนี่แหละ จัดไปเลย ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Backroom เลยอะ มัน Backroom มัน Backroom เหรอ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ลาลา เฮ้ยท่านผู้ชมผู้ชม คือ เอ่ม คือเอ่ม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  ปึ๊ดจำโบะตะบึดจำบ้าโอ้โห ร้องซับเป็นเรื่องตลกเลย อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามมาละหนึ่ง เออหนึ่งอันละ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วพิมพ์โมจิอะไรก็ได้ เอาพิมพ์คอมเมนต์ด้วยเพราะช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ คอมเมนต์เลย เฮ้ย ไปหนึ่งไปหนึ่ง เห็นยังเห็นยัง น่าจะเห็นแล้วแหละ กล้องน่าจะดีแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อะไรน้องเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เสียงอะไร โอ้นี่กลัวจริงนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้กลัวปลอมนะเนี่ย มันมีเวลาอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเราต้องหาอะไรสักอย่างแน่นอน ผมว่านะ เราต้องหาอะไรสักอย่าง ทึบ จ้าจ้าจ้า I think I say the more จ้าจ้าจ้าเฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยเฮ้ย มุมมองทำไมมัน ทำไมมันอ่อนจังเนี่ย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ จึ๊บจึ๊บ สว่างนิดนึงนะเอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ปิดเลยปิดเลย อืม สว่างสว่าง สว่างหน่อยสว่างหน่อยมันต้องสว่างหน่อย สว่างหน่อยเนาะเฮ้ย สว่างหน่อยนิดนึงโอเคสว่างหน่อยนะต้องสว่างหน่อย สว่างเออ เออ อันนี้นะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยเสียงอะไรอะทุกคน มันคือเสียงอะไรอะ เฮ้ยทุกคนเห็นไหมผมก็ทุกคนจะไม่เห็นแล้วทุกคนไม่กดไลค์อะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ผมมองดูกล้องทุกคนโคตรโคตรมึนหัว ปึ๊บปึ๊บ มองกล้องทุกคนผมก็ตาลายแล้วเนี่ย ผมมองจากกล้องเนี่ย กล้องผมมันไม่ชัด ปึ๊บปึ๊บ เสียงอะไรเสียงอะไรแก กลัวนะเนี่ย เฮ้ย กลัวนะเนี่ย อ๋อหน้าจอในคอมผมก็ เอิ่ม เอิ่มไม่ชัดเหมือนกัน เพราะมันเป็นที่เอฟเฟกต์ แล้วอยู่ในที่โล่งๆอย่างนี้เราจะโดนกลิ่นไหมเนี่ย เฮ้ยกลัวกลัวกลัว เฮ้ยต้องถ้าถ้าต้องอดทนไว้ อดทนเข้าไว้ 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 อดใจไม่ได้ อันนี้แต่งเองเนี่ย แบ็ครูมมันเงียบสงบแต่ใจมันลบไม่ขาด อืม อึ๊บ อึ๊บ ผมจะทำ ผมจะทำคลิปให้ดีที่สุด แล้วจากนั้นผมก็จะไป ใครอยากให้ผมเล่น แบบอะไรใน วาย แปด ก็คือ เราบอกไม่รู้เป็นอะไรถึงเล่นไม่ได้ มันขึ้นเลยไม่รู้แล้วมันต้องทำอะไรไม่รู้ โอ๊ย โอ๊ย อันนี้สมัครแล้วนะแต่มันแต่มันนั้นสมัครแล้วมันก็สมัครเสร็จแล้ว สมัครไปหลายรอบแล้วเสร็จแล้วจากนั้นเล่น Roblox กระโดด obby โคตรหนุกแต่มาเล่นในช่วงนี้ใช่ไหม แล้วมัน เล่นไม่ได้เลย ก็คือ Roblox ของแท้เลยนะน้องไม่ใช่ Roblox ใน เอเเอ้ย เฮ้ยเวลาใกล้หมดแล้วหันไปดูในกล้องเวลาใกล้หมดแล้วตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นนะ กล้อง กล้องกล้อง โอ้ยกล้องเป็นไรเนี่ยโอ้ย โอ้ย เออกล้องน่าจะเห็นแหละ เฮ้ยสิบเก้า แปดเอ้ยเฮ้ยไม่นะโดน jump scare ไปเนี่ย น่าจะโดน jump scare นะทุกคน โอ้โห เยี่ยมเลย โอ้ my god โอเค ปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้แหละ